สวัสดีครับทุกคน แล้ววันนี้เราก็กลับกันมาแล้วในเกม Dealer Life แต่ว่านี่คือภาคใหม่ Dealer Life Legend เกมที่จะให้เราได้เป็นพ่อค้าและออกไปผจญภัยขายของในโลกแฟนตาซี เอาละไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง เราไปเริ่มกันเลยดีกว่ากับ 100 วัน เป็นพ่อค้าในโลกแฟนตาซีกับเกม Dealer Life Legend เริ่มเลย ในภาคนี้มีให้แต่งตัวด้วย มีให้เลือกหลายเผ่าพันธุ์เลย งั้นเราเป็นอันนี้ละกัน เผ่าพันธุ์หมูแคะสีหน้าแบบคนเจ้าเล่ห์ <laughs> โดนหมดอะแต่งตัวเสร็จแล้วภาคนี้เราก็สามารถปรับแต่งความสามารถของตัวเองได้ด้วย มีอยู่5 point อัพได้ 5 อัน ความสามารถแรกก็คือความแข็งแกร่ง ลูกค้าจะยำเกรงเราไม่กล้าขัดขวางการเจรจาของเรา ก็น่าจะประมาณว่าเราต่อราคา แล้วลูกค้าก็ไม่กล้าต่อคืนเพราะว่ากลัวกล้ามเราอะไรประมาณนั้น แต่สภาพเรานี่ไม่น่ามีกล้ามเท่าไหร่เลย ต่อไปความฉลาดทำให้เราสามารถประเมินราคาได้แม่นยำมากขึ้น ความรอบรู้ค้นพบไอเทมต้องคำสาปได้และรู้ความสามารถของลูกค้าได้ง่ายขึ้น สุดท้ายก็พรสวรรค์สามารถมอบข้อเสนอที่ดีกว่าให้กับลูกค้า ไม่รู้เหมือนกันว่าหมายความว่าอะไร น่าจะต่อราคาง่ายขึ้นมั้ง เอาเป็นว่าผมเอาความสามารถกับความรอบรู้ไว้แล้วกัน และสุดท้ายของการสร้างตัวละครตั้งชื่อของคุณ ชื่ออะไรไม่รู้ก็สุ่มไปเลยแล้วกัน แต่นี่มันชื่ออะไรวะเนี่ยหอกน้อย มีใครเขาชื่อนี้ด้วยเหรอวะ เอาเป็นว่าชื่อหอกหักแล้วกัน ค่อยดูสมเป็นชื่อหน่อยเหรอวะ เกมนี้ก็มีในเรื่องนิดหน่อย นานมาแล้ว ทั่วทุกพื้นที่มีแต่การสู้รบผู้คนอดอยาก แต่แล้ววันหนึ่งก็ได้มีพ่อค้าพเนจรปรากฏตัวขึ้น เขาได้เดินทางไปที่เมืองต่างๆ แล้วก็ครอบครองทุกสิ่งในเมืองนั้นๆ จนเขาได้กลายเป็นพ่อค้าในตำนานที่มีความมั่งคั่ง และทำให้เมืองนั้นกลับมาสู่สันติสุขอีกครั้ง และเพื่อเป็นเกียรติให้กับพ่อค้าในตำนาน ได้มีการจัดภารกิจของพ่อค้าพเนจรเกิดขึ้น ใครก็ตามที่สามารถสร้างความมั่งคั่ง และสามารถเดินทางไปยังเมืองหลวงได้สำเร็จ เขาจะกลายเป็นผู้ชนะในครั้งนี้ และเราหอกหักก็เป็นหนึ่งในผู้แข่งขันนั้นยังไงเล่า ส่วนนี่ก็เป็นเพื่อนเราเองเป็นกอบลินที่ชื่อว่าบ๊อบลินทำไมต้องชื่อนี้ด้วยวะ รู้สึกไม่ค่อยถูกกับชื่อบ๊อบบ๊อบอะไรเท่าไหร่เลยเข้าสู่วันที่1เกมก็สอนเราเล่นก่อนนะ ตอนนี้ก็ยังทำอะไรมากไม่ค่อยได้ ก็ไปเปิดร้านก่อนเลย ลูกค้าคนแรกก็เอาของมาขายเราไม้เท้ามังกร ตรงนี้ก็มีบอกความระดับหายาก ระดับของคุณภาพแล้วก็ราคาที่เราประเมินเอาไว้ ส่วนอีกหน้านึงก็เป็นทักษะของลูกค้า อันนี้ก็เหมือนกับภาคที่แล้วเลย ของชิ้นแรกเราประเมินราคาไว้ที่ 870 เราเสนอสัก 500 แล้วกันนะ ต่อไปอีกนิดหน่อยแล้วก็ซื้อได้ในราคา 560 ลูกค้าคนต่อไปมาซื้อของของเรา ลูกแก้วคริสตัลบอกราคา 1,900 เรามีของแพงขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยลูกค้าครับลูกแก้วนี้ผมขอเริ่มต้นที่ 3,000 แล้วกันนะครับผม ต่ออีกหน่อยแล้วก็ขายไปได้ 2,750 เวลาซื้อของขายของเสร็จแต่ละครั้งเราก็จะได้ค่าประสบการณ์แล้วก็ค่าความนิยมมาด้วย ค่าประสบการณ์ก็เป็นเลเวลนะ ถ้ามีมากแล้วก็อัปเกรดแล้วก็อัพ skill เราเพิ่มได้ ส่วนค่าความนิยมก็จะอยู่ในแต่ละเมืองที่เราไป ถ้าเรายิ่งมีค่าความนิยมมาก ลูกค้าในแต่ละวันของเราก็จะมากขึ้น แล้วก็จะได้สิทธิพิเศษจากเมืองนั้นๆด้วย โอ้และนี่แม่นางหมูน้อยมาซื้อมงกุฎแวววาวของเราเดี๋ยวคิดราคาพิเศษให้เลย 2,000 เอาและไม่ต่อราคาด้วยไปเลย ลูกค้าคนสุดท้ายก็มาขอซื้อไม้เท้ามังกรที่เราเพิ่งได้มาวันนี้นี่แหละ เสนอราคาไปสัก 1,400แล้วกัน เอาเฮ้ยอะไรวะเนี่ยลูกค้าโมโห มีลูกค้าโมโหด้วยเหรอเหมือนเราจะตั้งราคาเยอะเกินลูกค้าไม่พอใจ แต่โชคดีที่การทำให้ลูกค้าโมโหเนี่ยเราไม่ค่อยเสียอะไรเท่าไหร่ เราก็แค่ไม่ได้ชื่อเสียงจากการค้าขายรอบนั้นเท่านั้นเอง พอขายของเสร็จเกมก็จะเข้าสู่วันใหม่ให้กับเรา วันที่ 2 วันนี้บ๊อบบิ้นก็มาพาเราทัวร์เมือง ในแต่ละเมืองมันก็จะมีอาคารบ้านเรือนที่แตกต่างกันไป ส่วนนี้ก็เป็นแผนที่ของเมืองต่อๆไปที่เราจะได้เดินทางไป ในนั้นก็จะมีบอกภูมิประเทศจำนวนลูกค้าที่เราอาจจะได้มากสุดในแต่ละวัน แล้วก็อาคารบ้านเรือนในเมืองนั้นๆว่ามีอะไรแบบไหนบ้าง การเดินทางไปเมืองอื่นแล้วก็ต้องใช้เงินแล้วก็เวลาด้วย ส่วนเวลาก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของสัตว์ขี่ของเราว่าสัตว์เรานั้นเคลื่อนที่เร็วแค่ไหน ส่วนสัตว์ที่ผมมีอยู่ตอนนี้ก็คือ ตัวอะไรวะเนี่ย หอยทากมั้ง เดินทางได้ช้ามาก แล้วดูนี่ดิใน map นี่คือแบบว่ามีเมืองโคตรเยอะเลยอะต้องเล่นนานแค่ไหนถึงจะไปสุดวะเนี่ย โอเคมาทัวร์เมืองต่อดีกว่า ที่แรกเลยอันนี้ก็คือโรงเตี๊ยม เป็นที่ที่เราจะหาจ้างพนักงานได้ แล้วก็มีภารกิจให้ทำด้วย ลูกจ้างแต่ละคนก็จะมีบอกว่าเขาสามารถปรุงยาอะไรได้บ้าง แล้วก็มีทักษะ skill อะไร ที่ต่อไปก็เป็นร้านช่างไม้ ที่นี่เราก็สามารถซื้อสัตว์เลี้ยงที่เป็นยานพาหนะตัวใหม่ได้ แล้วก็อัปเกรดร้านของเรา ต่อไปก็เป็นร้านขายยา ก็นั่นแหละตามชื่อร้านขายยาก็ขายยาไง ส่วนข้างล่างนี่ก็คือธนาคารเราไม่ค่อยได้ใช้หรอกช่างมันละกัน ไปเปิดร้านเลยดีกว่า วันนี้มีลูกค้ามา 3 คน คนแรกมาขายอุปกรณ์ปรุงยาลึกลับ แต่ก็ไม่ได้ลึกลับขนาดนั้นนี่หว่า คุณภาพมันก็ธรรมดาเนี่ย คนที่ 2 ก็มาขอซื้อรองเท้าบูทมังกร ก็ขายไปของราคาก็ยังไม่ค่อยเดือดมากเท่าไหร่ นี่ของดีๆมันต้องแบบนี้ ลูกค้าคนสุดท้ายมาขอซื้อไม้เท้าสายฟ้า ราคาประมาณ 2,400 เลย เสนอราคาไปที่ 3,200 แล้วลูกค้าก็ไม่พอใจแม่งเลยสุดท้ายแล้วก็ขายไม่ออก ต่อไปเลยวันที่ 3 วันนี้ผมก็ลองจ้างช่างฝีมือดู ช่างฝีมือสามารถปรุงยาซ่อมแซมที่เอาไว้ซ่อมของได้ กับยาอย่างรู้ที่เอาไว้ตรวจสอบข้อมูลของไอเทม การปรุงยาก็ใช้เวลาเหมือนกัน อย่างยาซ่อมแซมเนี้ย4วันก็รอไป ไปเปิดร้านทำไมวันนี้มีลูกค้ามาคนเดียวเองอะน้อยโคตร แล้วก็ขายกระบองกากๆได้ไปอันนึง วันที่ 4 วันนี้ก็มีลูกค้าคนเดียวอีกเหรออะไรอะวันที่ 5 วันนี้ค่อยดีหน่อยมีลูกค้ามา 3 คน คนแรกก็มาขอซื้อหน้าไม้ที่เราได้มาเมื่อวาน ลูกค้าคนที่ 2 มาขายดาบแห่งความอบอุ่น ดาบนี้มีเลขบวกหนึ่งตัวนี้ด้วย มันก็คือตัวปรับความสามารถ เราสามารถเอาไอเทมที่มีสัญลักษณ์เลขบวกอันนี้ไปสวมใส่ให้กับตัวเราได้เพื่อเพิ่มความสามารถของ skill วันที่ 6 ก็ลองเอาดาบที่ได้มานั่นแหละเอามาใส่ เราก็เลือก skill ที่เราอยากจะเพิ่มแล้วเราก็ใส่ไว้ที่ช่องนั้นเลย เอาเป็นว่าผมใส่ไว้กับพรสวรรค์แล้วกัน ขายของต่อแล้วมาคนเดียวอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรมาซื้อของแพง เสนอราคามาแค่1,800เองเหรอ แบบนี้ไม่สวยเท่าไหร่เลย ไปเลยไปเลยไม่ขายแล้วไม่ขายแล้ว วันที่ 7 ยาซ่อมแซมปรุงเสร็จแล้วก็ปรุงยาอื่นต่อไปเลย แล้วก็ไปเปิดร้าน คนแรกก็มาซื้อไม้เท้านี่อีกแล้วเมื่อไหร่ไม้เท้านี่มันจะขายออกสักทีวะเนี่ย อ่ะเสนอเท่าเดิม 3,200 และรอบนี้ลูกค้าก็ซื้อไปเลย คุณเอลเยี่ยมมากครับ วันที่ 8 มีคนเอาแปรงทาหน้าคนโลกแห่งความกรุณามาขาย อันนี้เอาไปสวมใส่ได้ราคา 3,000 เลยแพงจังโอ้ยแต่เสนอราคามาแค่ 2,300 เองเยี่ยมมากเลยเราก็ต่ออีกหน่อยซื้อมาได้ในราคา 1,900 แล้วลูกค้าคนถัดมาก็มาขอซื้อเลย ตอนแรกก็กะจะเก็บไว้ใส่เองแหละแต่ว่าเสนอราคามาดีเลยนะคุณหมูคนนี้ สุดท้ายเราก็ขายไปได้ 4,300 กำไร 2,000 129% จุกๆวันที่ 9 วันนี้เรา level up ก็ up skill ได้แต้มหนึ่งไปเปิดร้านวันนี้ก็ซื้อธนูกับไม้เท้ามาได้อย่างละอัน วันที่ 10 ไม่มีอย่างอื่นให้ทำก็ไปเปิดร้านต่อเหมือนเดิม วันนี้หลักๆแล้วเราก็ขายเครื่องรางได้ชิ้นหนึ่งเป็นเครื่องรางของผู้พัฒนาเกมนี้ แล้วมันมาอยู่นี่ได้ไงวะเนี่ยขายไปได้ 3,000 วันที่ 11 และลูกค้าก็กลับมามีคนเดียวอีกแล้ว เวลามีลูกค้าคนเดียวทีไรรู้สึกเซ็งตลอดเลย ไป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 12เลย 12 วันนี้ผมก็ไปที่โรงเตี๊ยมเพื่อลองไปทำภารกิจ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันให้ทำยังไง ก็ไปลองทำดู เหมือนในการทำภารกิจเราต้องใช้สหายร่วมทาง หรือก็คือลูกจ้างของเราในการเข้าไปทำภารกิจนั่นเอง และการทำภารกิจให้สำเร็จมันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของสหายร่วมทางของเรา ก็คือไอ้ช่องๆตรงนี้นั่นแหละ ยิ่งมีเยอะยิ่งมีโอกาสทำสำเร็จเยอะ ส่วนสัญลักษณ์ตรงนี้ในภารกิจก็คือมันจะบอกว่าต้องใช้ skill วันไหนเพื่อที่จะผ่านภารกิจอันนั้นไปให้ได้ แต่ดูจาก skill ที่ต้องใช้แล้วเหมือนสหายร่วมทางของเราจะผ่านอะไรไปไม่ได้เลยเอาเป็นว่ายกเลิกไปก่อนแล้วกันกลับบ้านดีกว่าและคือการทำภารกิจนี้ก็กินเวลาไปเลย1วัน เราจะขายของไม่ได้ในวันที่เราทำภารกิจก็คือวันนี้ก็เสียฟรีวันที่ 13 วันนี้ก็แค่ซื้อของขายของธรรมดาไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเท่าไหร่แค่มีคนเอาของมาจำนำเพิ่มแค่นั้นแหละ วันที่ 14 ก็เหมือนกัน แล้วในวันที่ 15 ก็มีออคคนหนึงเอาลูกแก้วคริสตัลสีเขียวมาจำนำราคา 6,000 ของนี้น่าจะราคาเยอะสุดที่เราเคยเจอมาณตอนนี้แล้วอ่ะเราก็รับจำนำมาในราคา 2,000 เผื่อใครไม่รู้ว่าของจำนำมันคืออะไร ก็คือลูกค้าจะเอาของมาจำนำในราคาที่ถูกกว่าการซื้อมากๆ แล้วเราก็จะทำอะไรกับ item ชิ้นนั้นไม่ได้เลยตลอด 7 วัน เมื่อครบ 7 วันแล้วลูกค้าก็จะเอาเงินพร้อมกับดอกเบี้ยมาคืนเรา แต่ถ้าลูกค้าไม่เอามาคืน item นั้นก็จะกลายเป็นของเราโดยสมบูรณ์ วันที่ 16 จนถึงวันที่ 21 ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลยเงียบเหงาสุดๆ ไปวันที่ 22 อันนี้ก็ครบ 7 วัน ที่เรารับจำนำลูกแก้วราคา 6,000 ได้มาแล้ว และลูกค้าก็ไม่ได้มารับคืน มันกลายเป็นของเราโดยสมบูรณ์ อย่างนี้ก็หวานเลย ไปเปิดร้านก็ขายของซื้อของราคาหลักร้อยเท่านั้นไม่ว้าวซ่าเท่าไหร่เลย วันที่ 23 skill เราก็เพิ่มอีก 1 ขั้น ก็อัพพรสวรรค์เพิ่มเข้าไป เราจะเป็นชายที่จะเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ วันที่ 24 วันนี้มีภารกิจ1ดาวมา ผมก็ลองไปทำอีกรอบหนึ่งสภาพก็เหมือนเดิมอะดูทรงแล้วไม่รอดกลับบ้านนอนดีกว่า วันที่ 25 ลูกค้า 1 คนถ้วน ไปวันที่ 26 เลย <laughs> มันต้องแบบนี้ลูกค้าที่เรารอคอยมาซื้อลูกแก้วของเราโอ้โหเสนอราคามาที่ 7,000 ใจป่าใช้เลยเลยนะพ่อหนุ่มแต่แค่นี้มันก็ยังไม่พอหรอกต่อราคาเพิ่มเด็ต่อเพิ่มขายได้มา 7,500 กำไร 266% กินเงินมาช่องหอมหวาน ไปต่อวันที่ 27 มีลูกค้ามวยคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์มาขายราคา 3,800 ของดีๆไม่ได้มีมาบ่อยๆ ก็ซื้อมาได้ 3,000 เอาจริงก็น่าต่อราคาได้เยอะกว่านี้เนี่ยแต่ไม่เป็นไรเท่านี้ก็คุ้มแล้ว 28 วันนี้ผมไปที่ร้านช่างไม้แล้วก็ซื้อเจ้ากิ้งก่าตัวนี้มาตัวหนึ่งในราคา 19,000 เพราะว่าเมืองต่อไปที่ผมคิดว่าจะไปนั้นมันเป็นเขตทะเลทรายสัตว์แต่ละตัวมันจะเดินทางในแต่ละพื้นที่ได้ไวแตกต่างกันเจ้าตัวนี้ก็เดินทางไวในทะเลทรายนะและความเร็วมันก็ไวกว่าไอ้เจ้าสัตว์เลี้ยงตัวแรกของเราด้วย ก็ซื้อมารอเอาไว้ใช้ในการเดินทางไปเมืองต่อไปวันที่ 29 ก็เฉยๆไม่ได้มีอะไร 30 ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเหมือนเดิมวันที่ 31 วันนี้ผมตัดสินใจไล่ช่างฝีมือออก แล้วก็ไปจ้างนักผจญภัยมาแทน เขาคนนี้สร้างยาไม่ได้นะ แต่ว่ามี skill เยอะมากกว่าคนปกตินิดหน่อย ผมคิดว่าเขาอาจจะทำให้เราผ่านภารกิจได้ ผมก็เลยจ้างเขามา จ้างมาแล้วก็ไปลองดูเลย ดูดิก่อนเข้าภารกิจมันจะมีบอกโอกาสที่เราจะสำเร็จด้วย และอันนี้หลอดค่อนข้างดีเลยหลอดสีเขียวเลยอะจากที่ไปทำแล้วเราก็พลาดเยอะอยู่ แต่สุดท้ายนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราทำภารกิจสำเร็จ วันที่ 32 เราได้ไอเทมหายากชิ้นหนึ่งมาจากการทำภารกิจเมื่อวานไหนดูดิว่าได้อะไรมา แล้วสิ่งที่ได้มาก็คือหมวกเก่าแก่ แต่ว่าไม่รู้ราคาเหมือนกัน ก็เอาน้ำยาตรวจสอบมาใช้เลย10,000แม่เจ้านี่มันโคตรคุ้ม ถึงแม้ภารกิจมันจะสำเร็จยากและนักผจญภัยของเราก็เสียเลือดไปเยอะ แต่ก็ได้ของมาโคตรคุ้มเลยอ่ะ <laughs> วันนี้สบายแล้วไปขายของดีกว่า เปิดมาก็มีหมูสาวเอาคัมภีร์เพลิงมาขายราคา 1,800แล้วก็ซื้อมาได้ในราคา 1,400แล้วคนต่อมาก็มาขอซื้อเลย ขายออกไป 3,500กำไรแบบว่า 140% กำไรโคตรเยอะเลย ขายคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ได้อีกหนึ่งอันราคา 4,600 คนสุดท้ายก็หมวกสายฟ้ามาขายแล้วก็ซื้อเก็บเอาไว้ วันที่ 33 level up อีกแล้ว รอบนี้อัพกล้ามเอาไว้บ้างแล้วกัน เมืองต่อไปที่ผมจะไปเนี่ยคือเมืองสนักเกิลบุชเป็นเขตทะเลทรายต้องใช้เงิน 9,300 ในการเดินทางแล้วก็เวลาอีก 4 วัน ผมว่าเราอยู่เมืองแรกมานานเกินไปแล้ว ออกเดินทางกันเลยดีกว่า สู่เมืองสนักเกิลบุชการจะเดินทางเนี่ยเราก็ต้องเลือกผู้นำทางด้วย ผู้นำทางก็คือคนที่เราจ้างเอาไว้นั่นแหละ ตอนนี้เรามีอยู่คนเดียวก็ใช้คนนี้นี่แหละ ระหว่างเดินทางเราก็สามารถนั่งแคมป์ไฟเพื่อเปลี่ยนผู้นำทางได้ ในกรณีที่ผู้นำทางคนนั้นเลือดหมดหรือเราอยากจะเปลี่ยนอะไรประมาณนั้น นอกจากนี้เราก็เจออีเวนต์ระหว่างทางด้วยจะว่าไปแล้วตอนอยู่ในเมืองเราไม่เจออีเวนต์อะไรเลยนี่หว่า ก็ถือว่าไม่แปลกเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนี้เกม Dealer Life Legend เนี่ยมันยังไม่ใช่เวอร์ชันเต็มนะ มันยังเป็นเวอร์ชัน Early Access อยู่ระหว่างการพัฒนา คอนเทนต์ตอนนี้ในเกมมันก็อาจจะยังไม่สมบูรณ์แล้วก็อาจจะยังน้อยไปหน่อยนะ ก็ต้องรอเกมเขาอัปเดตต่อไปอ่ะ โอเคกลับมาที่อีเวนต์ที่เราเจอดีกว่า เหมือนว่าระหว่างเดินทางเราเจอกับ troll ตัวนึงเดินอยู่ในป่า แล้วมันจะชอบเก็บสมบัติเอาไว้ เราจะทำยังไง ที่เราเลือกได้ก็คือไม่สนใจขโมยของบางอย่างมาแล้วก็หลอกลวง การที่เราจะเลือกแต่ละอย่างได้ก็ขึ้นอยู่กับ skill ของผู้นำทางอ่ะ ผมคิดว่าการหลอกลวง troll เนี่ยมันไม่น่า work หรือเปล่า เพราะ troll มันไม่น่ามีสมองให้เราหลอกหรือเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกันนะเป็นว่าเราขโมยของเลยแล้วกัน เอื้อผู้นำทางเราเสียเลือดไป 34 ได้เงินมา1,000คุ้มปะวะเนี่ยวันเวลาผ่านไปและในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงเมืองใหม่แล้ว วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย37 ใช่ 37แหละ ที่เมืองนี้ไม่มีร้านขายยานะ แต่ว่าแทนที่ด้วยตึกใหม่ เป็นที่ประมูลนั่นเอง เราสามารถมาประมูลไอเทมได้ที่นี่ หรือเอาไอเทมของเราเข้าไปประมูลก็ได้ เอาเป็นว่าเอาหมวกเก่าแก่10,000นี่ไปประมูลเลยแล้วกัน เราเดินทางใช้เงินเกือบหมดก็ต้องหาเงินมาเติมคืนสักหน่อย มาเริ่มการประมูลเลย เริ่มต้นที่ 6,000 ผมว่าถ้าได้ประมาณสัก 16,000 ถึง 18,000เนี่ยน่าจะกำลังดีเลย สุดท้ายการประมูลก็จบมาได้ที่ 15,000ถึงแม้จะน้อยกว่าที่เราคิดไว้หน่อยแต่ก็โอเคแหละราคานี้ ทีนี้เราก็ลองไปประมูลของมาเพิ่มบ้างดีกว่า เริ่มจากแผ่นหินรูนอันนี้ เริ่มต้นที่ 800 เราประมูลแล้วก็ชนะมาได้แบบง่ายๆในราคา 1,000 เท่านั้น ก็ไปต่อกับม้วนคัมภีร์เก่าแก่ เริ่มต้นที่ 990 แล้วก็ชนะมาเลยแบบง่ายๆในราคานั้นแหละ แล้วของชิ้นสุดท้ายก็เป็นตำราโบราณเริ่มต้นที่ 8,200 แล้วก็ไม่มีใครมาต่อราคาสู้กับเราเราก็ได้ไปเลยทำไมการประมูลมันง่ายขนาดนี้วะเนี่ย มาเปิดร้านขายของครั้งแรกในเมืองใหม่ คนแรกมาขอซื้อขลุ่ยศักดิ์สิทธิ์ก็ขายไปได้แบบง่ายๆ 3,500 ได้กำไร 150% มาเมืองใหม่อะไรมันก็ดีไปหมดเลยวะเฮ้ย แล้วก็ขายแผ่นหินที่เราประมูลมาได้ไปอีก 2,200 แล้วก็ขายหมวกสายฟ้าได้ไปอีกใบหนึ่งในราคา 2,400 วันที่ 38 วันนี้ก็มีคนมาขอซื้อตำราโบราณที่เราประมูลมา แล้วก็ขอตั้งราคาสัก 20,000แล้วกัน แล้วก็ได้ไปเลยทำไมมันช่างง่ายได้อะไรอย่างงี้วะเนี่ยวันที่ 39 ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 42 ก็แค่ขายของธรรมดาไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเท่าไหร่วันที่ 43 วันนี้ผมก็อัพร้านให้สามารถจ้างพนักงานได้เพิ่มอีก1คนแล้วก็อัพเพิ่มช่องเก็บของด้วยหลังจากนั้นก็ไปที่โรงเตี๊ยมแล้วก็จ้างพระมาเพราะว่าพระนั้นสามารถสร้างยารักษาได้คือสหายร่วมทางของเราที่บาดเจ็บเนี่ยเลือดรีช้าสุดๆเลยอ่ะมียาไว้น่าจะไวกว่าวันที่ 44 ก็กลับไปขายของเหมือนเดิมวันที่ 45 ก็เป็นเหมือนวันที่ 44อ่ะไปวันที่ 46 เลยวันนี้โรงประมูลก็รีแล้วจริงๆมันรีประมาณ 2-3 วันที่แล้วแล้วแหละแต่ผมเพิ่งเห็นวันนี้เนี่ยแหละเพราะฉะนั้นก็ได้เวลาหาเงินด้วยความที่เรามีชื่อเสียงพอสมควรในเมืองนี้ทำให้เราสามารถรี item ในโรงประมูลได้ก็ลองเปลี่ยนอันนี้ดูแล้วกันเอาจริงๆทำแบบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันดีขึ้นหรือว่าแย่ลงแต่ก็ไปประมูลเลยไอ้หน้าไม้อันนี้เนี่ยแหละเริ่มต้นที่ 2,400 เราประมูลแล้วก็ได้มาในราคา 3,400 ราคาเพิ่มมา1,000ก็ถือว่าโอเคต่อไปก็เป็นจี้เก่าอันนี้แต่ผมว่าสภาพมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมก็เปลี่ยนไปรอบนึงกลายมาเป็นม้วนคัมภีร์โบราณราคา 5,000 เริ่มต้นที่ 2,500 แล้วเราก็จบมาได้ในราคา 3,000 ทำไมการประมูลมันง่ายจังวะเนี่ยต่อไปก็เป็นลูกแก้วคริสตัลศักดิ์สิทธิ์ราคาเริ่มต้นที่ 1,000 แล้วสุดท้ายแล้วอันนี้ผมก็ประมูลมาไม่ได้นะเพราะว่าราคามันพุ่งไปที่ 1,700 ผมคิดว่ามันเริ่มไม่ค่อยคุ้มแล้วและราคาของชิ้นนี้มันก็ไม่ได้ว้าวซ่าสักเท่าไหร่ผมก็เลยไม่ได้เอามาประมูลเสร็จแล้วก็ไปเปิดร้านขายคัมภีร์โบราณที่ประมูลมาได้อันนึงขายไป 6,500 แล้วก็หน้าไม้อันนี้ด้วยขายไปอีก 5,200 วันที่ 47 ก็ซื้อจี้การ์ตูนหน้าตาประหลาดอันนี้ไปได้อันนึงวันที่ 48 ก็เอาจี้การ์ตูนอันนั้นแหละไปประมูลต่อเริ่มต้นที่ 950 แล้วก็เปลี่ยนไปที่ราคา 2,200 ผมคิดว่าราคานี้กำลังโอเคเลยนะแต่ก็ได้กำไรน้อยไปหน่อยเพราะผมซื้อมาแพงไปเปิดร้านก็ซื้อลูกแก้วคริสตัลราคาใช้ได้มาได้อีกอันนึงในราคา 4,600 วันที่ 49 วันนี้โรงประมูลก็รีอีกแล้วชอบจริงๆเลยโรงประมูลเนี่ยมันคือจุดหาตังค์ของเราชั้นดีเลยของชิ้นแรกเครื่องวัดมุมโบราณแล้วก็ประมูลมาได้ 4,800 ของอันต่อไปเป็นธนูศักดิ์สิทธิ์เราประมูลมาได้ 4,600 แต่ว่าราคามันเกินราคาประมาณแล้วนี่หว่าแล้วก็เอาของที่เพิ่งประมูลมานี่แหละไปประมูลต่อเลยไอ้ธนูนี่แหละจัดไปเริ่มต้นที่ 3,900 และไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับราคาของชิ้นนี้มันพุ่งไปเยอะมากๆพุ่งไปถึง 8,700 ไม่เคยเห็นการประมูลดุเดือดขนาดนี้มาก่อนเลยถือว่าเป็นเรื่องดีวันที่ 50 เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้ววันนี้ level up ด้วย up สมองเอาไว้แล้วกันเปิดร้านวันนี้ก็มีคนมาขอซื้อลูกแก้วศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ขายไป 6,500 รู้สึกว่าตั้งราคาน้อยไปหน่อยน่าจะขอมากกว่านี้อีกไม่เป็นไรได้กำไรก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะวันที่ 51 ได้เวลาที่เราจะต้องออกเดินทางไปเมืองต่อไปแล้วกับเมืองสตอมเกตใช้เวลาเดินทาง 6 วันเลยเหรอกับเงินอีก 16,000 แต่จะให้ทำยังไงได้อะเพราะยังไงเราก็ต้องเดินทางอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็ลุยเลยและแน่นอนระหว่างทางก็เจอกับอีเวนต์พิเศษเหมือนเราจะเจอกับวัดวัดหนึ่งที่มีทางไปสู่อุโมงค์ใต้ดินและเหมือนที่นั่นจะเป็นที่ที่เก็บของที่โจรปล้นสะดมเอาไว้เราจะทำยังไงกับมันดีก็นี่เลยค้นหาอุโมงค์อย่างเชี่ยวชาญได้อุปกรณ์ปรุงยาพิษกับม้วนคัมภีร์มาใช้เวลาเดินทางต่ออีกสักหน่อยและในวันที่ 57 แล้วก็เดินทางมาถึงเมืองสตอมเกตแล้วมาแล้วก็ขอมาเช็คของหน่อยดีกว่าว่าของที่เราได้มาราคามันเป็นยังไงบ้างอันนึงราคาหลักพันอีกอันนึงราคา 70 โคตรกากโดยเฉพาะของราคา 70 เนี่ยต่อไปก็เข้าสู่โรงประมูลเพื่อหาเงินกันเลยดีกว่าอันดับแรกก็เอาเครื่องวัดมุมโบราณที่เราประมูลมาจากเมืองก่อนหน้านี้เอามาประมูลที่นี่เลยแล้วกันเริ่มต้นที่ 5,200 และสุดท้ายก็จบไปที่10,000คุ้มอีกแล้วได้กำไรมาเป็น 100% เลยอ่ะการประมูลมันโคตรเดือดต่อไปก็ไปประมูลแปรงทาสีโบราณมาได้อีกอันนึงส่วนอันนี้เป็นธนูที่บวกค่า stat ตั้ง3อันเลยเหรอโคตรอยากได้แต่ราคาประมูล 20,000 เลยตังค์ไม่พออันสุดท้ายก็ประมูล root ศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้อีกชิ้นหนึ่งว่าแต่ไอ้ root นี่มันคืออะไรอะรู้จักแต่ square root อะวันที่58วันนี้ก็มีคนแค่เอาเข็มกลัดมาขายซึ่งมันบวกค่า stat ด้วยแต่ว่าตั้งราคาแพงไปหน่อยอะซื้อไม่ได้เอาจริงก็ซื้อได้แหละแต่คิดว่าไม่คุ้มก็เลยไม่ซื้อต่อไปก็วันที่59ก็ขายแปรงทาสีที่ประมูลมาได้ไป 5,800 วันที่60อ้าวมีคนเอาแผนที่บวก stat ราคาถูกมาขายก็จัดเอามาเลยวันที่61ก็เอาแผนที่ที่ได้มาเมื่อวานเอามาใส่เอาไว้ใส่ที่ค่าสมองแล้วกันวันที่62ลงประมูลลีอีกแล้วชอบลงประมูลสุดๆอุ้ยและมีเครื่องรางบวกค่า stat 3ด้วยราคา 28,000 เลยแต่ผมว่าเราอาจจะไหวก็ได้นะโอเคเอา root ศักดิ์สิทธิ์ที่ประมูลมาก่อนหน้านี้เอาไปลงประมูลก่อนแล้วกันประมูลออกไปได้ราคา 4,100 ส่วนของที่เหลือเดี๋ยวค่อยมาวันอื่นแล้วกันไปทำภารกิจดีกว่าผมรีภารกิจแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีภารกิจที่เราพอจะทำได้อยู่พอจะทำได้อยู่แปลว่าทำไม่ได้อะเลือดหมดตายเสียชื่อเสียงไป3ถึงแม้จะบอกว่าตายแต่เขาก็ไม่ได้ตายจริงๆหรอกแค่รอเลือดฟื้นนะเดี๋ยวก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมซึ่งโคตรนานวันที่63กลับมาที่การประมูลเราประมูลแปรงทาสีโบราณมาอันนึงแล้วก็เอาไปประมูลต่อเลยได้กำไรมา 2,800 และสุดท้ายเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์แห่งยามสนสยาราคา 14,000 เริ่มต้นแล้วเราก็ชนะมาโดยที่ไม่ยากเท่าไหร่ได้มาในราคา 18,000 เอาจริงๆราคามันเยอะจนรู้สึกไม่อยากจะใส่เลยอะรู้สึกอยากเอาไปขายมากกว่าแต่ว่าเราใส่ไว้ก่อนก็ได้ขายเงินเมื่อไหร่ก็ค่อยเอาออกมาขายโอเคก็เอาใส่ไว้ที่ค่าสมองส่วนแผนที่ก็ย้ายไปไว้ค่ากล้ามวันที่64จนถึงวันที่67ก็กลับสู่ช่วงขายของบ้านๆไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยไปวันที่68ลงประมูลลีก็ประมูลสร้อยข้อมือเก่ามา 4,000 แล้วก็เหมือนเดิมเอาไปประมูลต่อเลยครับประมูลออกไป 5,700 ได้กำไรมา 1,700 ประมูลกระจกวิเศษมืดมนว่าแต่ทำไมมันมีหน้าเจ้าเล่ห์อยู่ตรงนี้ด้วยวะเนี่ยฮะประมูลมาได้ 4,200 แล้วก็เหมือนเดิมเอาไปประมูลต่ออีกรอบได้กำไรมา 2,700 วันที่69เหมือนเดิมเข้าสู่ช่วงขายของบ้านๆอีกแล้วไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเป็นไปจนถึงวันที่73ก็ข้ามไปที่วันที่74เลยวันนี้ลงเตรียมกันลงประมูลก็รีมีภารกิจให้เราทำอีกแล้วและเหมือนภารกิจรอบนี้เราจะทำได้แล้วก็ใช่เราทำสำเร็จได้เทมหายากมาชิ้นหนึ่งวันที่75ไหนดูที่ของที่ได้มามันโหดแค่ไหนได้มาเป็นตำรามังกรเก่าแก่ราคา 7,700 ราคาดีเลยอะส่วนลงประมูลแล้วก็ประมูลตำราโบราณมาแล้วก็เอาไปประมูลต่อเหมือนเดิมเสื้อเกราะเก่าแก่ราคา 8,000 แล้วเราก็ประมูลมาได้ในราคา 6,000 เราส่งของออกไปประมูลได้อีกชิ้นหนึ่งผมก็ส่งตำรามังกรเก่าแก่ไปได้มาอีก10,000ไปเปิดร้านก็มีคนมาขอซื้อเสื้อเกราะแล้วก็ขายไป 12,000 กำไร 100% อีกแล้วเวลาเห็นกำไรเยอะๆนี่มันช่างชื่นใจจริงๆวันที่76กับวันที่77ก็ขายของเฉยๆวันที่78วันนี้ผมตัดสินใจที่จะเดินทางไปเมืองต่อไป แต่ว่าก่อนหน้านั้นเราต้องบอกลาเพื่อนคนหนึ่งของเราก่อน ก็คือเจ้าหอยทากตัวนี้นี่เอง เจ้าหมอนี่อยู่กับเรามาตั้งแต่ต้น แต่ไม่เคยสร้างประโยชน์ให้กับเราเลย ซึ่งนั่นไม่เป็นปัญหาอะไรอยู่แล้ว เราไม่สน เราสนแค่มิตรภาพที่เราอยู่ด้วยกันมาอย่างยาวนาน แต่ว่าวันนี้นายต้องไปหาเจ้าของที่ดีกว่า เจ้าของที่จะดูแลนายได้ดีกว่านี้ ฉันเสียใจที่ต้องบอกลา จริงๆแล้วไม่หรอก ไปเหอะไอเวน เอาล่ะไปเมืองต่อไปกันดีกว่า และเมืองนั้นก็คือเมือง Shadow Fen เป็นเมืองเขตทะเลทราย ซึ่งดีมากกิ้งก่าเราเดินทางไวในทะเลทราย ใช้เวลาเดินทาง 4 วันกับเงินอีก 22,000 ลุยเลย ระหว่างทางก็เจอกับอีเวนต์อีกเช่นเคย ซึ่งอีเวนต์ก็ไม่ได้เจอบ่อยๆนะ แม่งอีเวนต์ซ้ำด้วยเนี่ย อีเวนต์โทรอีกแล้วเนี่ย ไอเวนเอ้ย รอบนี้ลองหลอกลวงแล้วกัน ได้เงินมา1,100โคตรน้อยเลย ไม่เป็นไร เล่นในวันที่ 82 แล้วก็เดินทางมาถึงเมืองใหม่แล้ว มาถึงแล้วแบบว่าตระการตาสุดๆ เมืองนี้ใหญ่กว่าเมืองก่อนหน้ามากๆเลยอะและมีสถานที่ใหม่ด้วยเป็น arena แต่ว่ายังเล่นไม่ได้นะ มันอยู่ในระหว่างการพัฒนา ก็ต้องรอเกมอัปเดตเราถึงจะเล่นได้อะไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่ ไปดูที่โรงเตี๊ยมก็เจอกับภารกิจที่เราพอจะทำได้ ก็ไปลองดูหน่อยละกัน ถึงแม้จะเกือบตายเลือดเหลือ4แต่เราก็ทำสำเร็จได้ไอเทมหายากมาชิ้นหนึ่งกับไอเทมมหากาพย์อีกชิ้นหนึ่งรอบนี้ต้องคุ้มค่าแน่ๆ วันที่ 83 ไหนดูของหน่อยดิ ได้เครื่องวัดมุมเก่าราคา 6,000 มาชิ้นหนึ่ง และของระดับมหากาพย์สร้อยข้อมือมรกตเก่า ราคา 26,000 แม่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 เจ้า นี่มันโคตรเยอะเลย ไปต่อดีกว่า วันนี้ผมก็ไล่พาคนเก่าออกแล้วก็จ้างพาคนใหม่ที่มี skill มากกว่าเดิมมาเพิ่ม และในเมืองนี้ก็มีร้านขายยาด้วยพอผมเห็นยาอันนึงแล้วผมรู้สึกใจสั่นขึ้นมาทันที มันก็คือน้ำยาคำสาปน้ำยานี้ถ้าเราใช้กับไอเทมอันไหนไอเทมนั้นจะกลายเป็นไอเทมต้องสาปซึ่งมันอาจจะฟังดูแย่ แต่ว่าไอเทมเหล่านั้น ราคามันจะพุ่งแบบกระฉูดเลย แล้วเมื่อไม่กี่วันก่อนทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเราได้อะไรมา ไอเทมราคา 20,000 ใครมันจะอดใจไหว ถ้าเราเอาน้ำยานี้ไปใช้กับไอเทมนั้น ราคามันจะพุ่งขนาดไหนกันเชียว แต่ว่าการทำแบบนี้มันแน่นอนอยู่แล้วมันผิดกฎนะ เราอาจจะเสียชื่อเสียงได้ จริงๆแล้วผมไม่อยากทำอะไรแบบนี้หรอกแต่ว่า กินเงินมันหอมหวานนะเด้ ก็รอไปอีก10วันกว่ายาจะปรุงเสร็จนานเหมือนกันนะเนี่ย และในเมืองนี้ก็มีอาคารแบบใหม่ เป็นโรงประมูลแบบกล่อง การประมูลแบบนี้ก็คือเราต้องประมูลไอเทมทั้งกล่องเลย และเราก็จะไม่รู้เหมือนกันว่าไอเทมที่อยู่ในกล่องนั้นมันราคาเท่าไหร่กันบ้าง แต่ว่าตอนนี้เราเพิ่งเดินทางมา ตังเราก็เลยไม่ค่อยเหลือเท่าไหร่ เอาไว้ก่อนละกัน ไปเปิดร้านก็มีลูกค้ามา7คนเลย เมืองนี้เป็นเมืองใหญ่ก็เลยมีลูกค้าเยอะ แล้วก็ขายเครื่องวัดมุมเก่าที่ได้จากภารกิจไป ขายไป 7,200 วันที่ 84 มาประมูลกล่องของกันหน่อยดีกว่า กล่องเล็กราคา 12,000ลุยเลย แล้วเราก็ชนะมาในราคา 14,000 ราคาโคตรดีเลย ดูจากราคาของที่ได้แล้วเนี่ยยังไงก็คุ้ม แผ่นหินเก่าวันนี้ราคา10,000เลยโคตรเดือด เปิดร้านก็ขายดาบที่ประมูลมาได้ไป 8,000 ต่อไปวันที่ 85 วันนี้ก็มีมนุษย์แพะมาซื้อแผ่นหินราคา10,000ของเราและเสนอราคามาตั้ง 16,000 เลย เสนอมาเยอะมากอะชอบจริงๆเลยคนแบบนี้ เราก็ต่ออีกหน่อยและขายไป 20,000 กำไร 164% โอ้โห ฉ่ำเลย วันที่ 86 วันนี้ก็มาประมูลของดีกว่า เป็นกล่องขนาดกลางมี4 item ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 26,000 แล้วเราก็ชนะการประมูลมาในราคา 36,000 เกือบไม่รอดนะเนี่ย ถ้าไปต่อนี่คือเราเงินไม่พอซื้อแล้วเนี่ย และหนึ่งในของที่เราเพิ่งประมูลมามีกระบองบวก stat 3ด้วย แต่หน้าตามันเหมือนแบบว่าต้องคำสาปยังไงอย่างนั้นเลย ถ้าเราเผลอใส่ item ต้องคำสาปแล้วก็เป็นเรื่องแย่แน่ แต่มันอาจจะเป็นแค่หน้าตาก็ได้ก็ลองใส่ไปเถอะ ใส่ไปแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็ถือว่า safe แต่ก็แอบเสียดายเหมือนกันราคากระบองมันก็แพงถึง 20,000 เลย ไปต่อวันที่ 87 ไปดูที่โรงเตี๊ยมก็เจอกับภารกิจที่เราน่าจะผ่านได้สบาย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 ที่แบบว่ามันแพ้ได้ยังไงวะเนี่ยเอ้ยเสียฟรีไปอีกวันไปวันที่ 88 ตังค์หมดแล้วก็ไปหาเงิน วันนี้ก็ขายแปรงเก่าไปได้อันนึงราคา 20,000 กับมีดเปลวเพลิงอีกเล่มนึงได้อีก 16,000 ตังค์กลับมาเฟื่องฟูอีกรอบ วันที่ 89 level up ก็ up skill เพิ่ม ไปเปิดร้านวันนี้ก็มีลูกค้าโคตรน้อยเลย 3 คนเอง ไปวันที่ 90 เลย โอ้โอ้โอ้แล้วมีเจ๊คนนึงเอาโล่มังกรเก่ามาขาย ราคา 70,000 ก็อยากได้ แต่เงินไม่พอดิ ไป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 วันที่ 91 เลยแล้วกัน มาประมูลหาของเติมคลังกันหน่อยดีกว่า กล่องนี้เลยกล่องเล็กมี 2 ชิ้น ราคาเริ่มต้นที่ 32,000 ของแต่ละชิ้นน่าจะเดือดแน่นอน แต่ว่าเราประมูลแพ้เงินเราน้อยเกินเซ็งประมูลกล่องกลางก็ได้มี 3 ชิ้นเริ่มต้นที่ 27,000 แล้วเราก็ประมูลไม่ได้อีกแล้วทำไมช่วงนี้คนมันเดือดจังวะเนี่ยฮะแม่งเอ้ยไปเปิดร้านก็มีคนเอาดาบศักดิ์สิทธิ์ความหายากระดับเทพโบราณมาขายโอเค ใครจะซื้อก็ซื้อครับ ตังค์ไม่มีวันที่ 92 วันนี้ก็เป็นวันเปิดร้านขายของธรรมดาไม่ได้มีอะไรน่าสนใจ วันที่ 93 วันนี้คือวันที่เรารอคอยน้ำยาคำสาปเราก็ปรุงเสร็จแล้ว ก็ลองเอามาใช้กันเลยว่ามันจะเป็นยังไง ตอนใช้ก็เสียตังค์ด้วยเสียไป 25,000 แต่ได้บวกมาอีก 65,000 ราคาประมาณอยู่ที่ 92,000 โอ้ my god เกือบแสน ของคำสาปนี่มันแพงขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย ราคาพุ่งขึ้นแบบโคตรหลายเท่าอ่ะตอนแรกก็กะว่าจะเล่นเป็นคนดี แต่พอเห็นแบบนี้แล้วนี่ถึงเวลาที่เราจะต้องเข้าด้านมืดแล้วล่ะ ไปเปิดร้านก็ซื้อเข็มทิศราคาหลักหมื่นไม่ได้อีกชิ้นหนึ่ง วันที่ 94 เอาละลูกค้าที่เรารอคอยมาถึงแล้ว ลูกค้าที่จะมาซื้อสร้อยข้อมือคำสาปของเรางั้นก็ขอขายสัก150,000ละกัน แล้วนี่อะไรเนี่ย ต่อเหลือแค่ 70,000 เองเหรอจะบ้าหรือเปล่า ต่อให้ไปขอคำสาปแต่ว่าราคา 70,000 นี่มันก็น้อยกว่าราคาประมาณเยอะเลย ไม่ขายแล้วกัน แต่ไม่เป็นไร วันนี้ยังมีคนมาซื้อสร้อยข้อมืออีก ลูกค้าเสนอราคามาที่ 112,000 แล้วผมก็ตัดสินใจขายไปเลย เพราะว่าถ้าเราต่อราคามีโอกาสที่เราจะถูกจับได้อะแล้วตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเรากลายเป็นเศรษฐีแล้วมีเงินแสนทำงานเถื่อนๆทำไมมันได้เงินดีขนาดนี้วะเนี่ย วันที่ 95 โอ้แล้วก็มีคนเอาตำราสายฟ้าราคา 80,000 มาขายของดีอีกแล้ววะเนี่ย เราต่อราคาแล้วก็ซื้อมาได้ 60,000 เท่านั้นเอง ต่อไป 96 มีภารกิจที่เหมือนพระของเราจะพอทำได้อยู่ แล้วก็ทำสำเร็จได้เงินมา10,000กับไอเทมหายาก วันที่ 97 วันนี้เราก็ขายเข็มทิศได้ไปอันนึงขายไป 46,000 แล้วก็ขายตำราสายฟ้าได้มาอีก120,000โอ้ยรวยไม่รู้จะรวยยังไงแล้วมั้งเนี่ย วันที่ 98 วันนี้การอัปเกรดร้านให้สามารถจ้างพนักงานได้เพิ่มอีก1คนให้กลายเป็น3คน อัปเกรดช่องเก็บยาด้วย และในวันนี้ผมก็ไล่พระออกไปด้วย เราไม่ต้องการคุณแล้วผมขอโทษทีนะ ซึ่งเราก็เอาช่องว่างนั้นไปจ้างนักผจญภัยเพิ่มอีก1คน และก็บุคลากรคนสำคัญคนใหม่ หมอผีนั่นเอง เพราะว่าเขาสามารถทำน้ำยาคำสาปได้ ได้เวลาเข้าสู่วงการพ่อค้าคำสาปแล้วล่ะ น้ำยาคำสาปขวดหนึ่งก็ใช้เวลา 6 วันในการปรุงก็นานอยู่อะเสร็จแล้วก็ไปประมูลไอเทมประมูลกล่องใหญ่เลยรอบนี้มีไอเทม 5 ชิ้น แล้วก็ประมูลชนะมาในราคา 38,000 วันที่ 99 วันนี้ผมก็ส่งนักผจญภัยคนใหม่ที่เราจ้างมาไปทำภารกิจ ซึ่งก็ทำได้ดีสำเร็จได้เงินมา 5,000 กับไอเทมหายาก แล้วก็เข้าสู่วันสุดท้ายวันที่ 100 วันนี้ก็ขายของเฉยๆอ่ะขายมงกุฎไปได้อันหนึ่ง75,000 และนั่นแหละครับเรียบร้อย นี่ก็คือทั้งหมด 100 วันของเราในเกม Dealer Life Legend เล่นมา 100 วันมีเงินอยู่ 250,000 ถือว่าไม่น้อยเลย ส่วนเมืองเราก็เดินทางไปได้ประมาณ 3 เมือง ยังเหลืออีกไกลให้ไปเลย แล้วก็อย่างที่บอกนะครับเกม Dealer Life Legend เนี่ยตอนนี้มันอยู่ในช่วง Early Access หรือช่วงกำลังพัฒนานั่นเองคอนเทนต์มันก็เลยยังไม่ครบแล้วก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็ยังมีอะไรให้เราทำอีกมากมายสำหรับคลิปต่อไป 200 วันของเกมนี้เราก็น่าจะมีแหละ แต่ว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนจะอยากดูต่อกันไหมถ้าอยากดูต่อก็พิมพ์ว่า 200 กันเอาไว้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็เท่านี้แหละขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วย เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วบ๊ายบาย